โอ้โห ไม่คิดเลยว่ามีจอพกพาเนี่ยมันจะใช้งานสะดวกขนาดนี้ แค่ใช้สาย Type C เส้นเดียวต่อที่จอ และอีกข้างหนึ่งก็ต่อที่มือถือภาพก็ออกแล้ว เฮ้ยมันง่ายไปไหมเนี่ย โอ้โห แค่นี้ยังไม่พอ นี่ยังใช้ touch screen ของมือถือแทนเมาส์ได้ด้วย เฮ้ย นี่มันใช้แบบคอมพิวเตอร์เลย อ้าว แล้วถ้าเราจะฉายหน้าจอล่ะ ก็ออกจากโหมดนี้ไง เฮ้ย นี่มันหน้าจอมือถือเราดีว่าไปโผล่นั้นได้ยังไงเนี่ย เอ้า สไลด์ อือหือ ได้ด้วย ไหนมาลองดูตัวอย่างหนัง เอช ดี อาร์ สิ เขาว่าจอพกพาตัวนี้มันรองรับ เอช ดี อาร์ ได้ด้วยนะ ดูหนังสไปเดอร์แมนสิ อือหือ อือหือ สียังแจ่ม แทบไม่แพ้มือถือเลย โอ้โหยแล้วนี่มีเสียงด้วย นี่เป็นเสียงของตัวจอพกพาเองเลยนะเนี่ยเขามีลำโพงในตัวยังแจ่มอะ ลองมาต่อกับเครื่องเกม PS5 อื้อหือ สีสันบาดตาบาดใจ แบบนี้ก็พก PS5 ไปเล่นที่ไหนก็ได้ สบายสุดๆ ถ้าภาพมันไม่เต็มจอนะ เราก็ซูมเอาที่มือถือนะ เห็นไหมฮะ ตรงนี้เขาก็จะปรับให้แบบเต็มอัตโนมัติเลยครับ ง่ายๆ หน้าจอเขาก็จะ auto ตามมือถือเลยนะครับ อย่างอันนี้ผมทำแนวตั้งอยู่นะ นี่เขาทำเป็นแนวนอนครับแบบนี้นะครับ แล้วความ slope นะครับ ความเอียงของจอเนี่ยก็สามารถปรับได้ที่ตัวเคสเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะ เราก็สามารถจะปรับได้นะฮะ จะเอาเอียงมากนะครับ หรือเอียงน้อยนะฮะ ได้หมดเลยครับ ตัวจอนี่พกพาง่ายนะครับเพื่อนขนาดได้บางมากไม่ถึงเซนครับ ตัวนี้ประมาณ ศูนย์จุดหก นะครับ ศูนย์จุดหก เซนนะครับ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยเบาครับ ประมาณ หกร้อย กว่ากรัมเองนะครับ พกพาสะดวกมากๆครับ เบากว่าโน้ตบุ๊กเยอะ มาดูตัวจอครับ ตัวนี้พกพาสะดวกมากเพื่อน อันนี้มาพร้อมเคสชาร์จนะครับ เบามากเพื่อนประมาณ หกร้อย กรัมเองนะฮะ และจอนี่คือโคตรบาง นี่ขนาดใส่เคสแล้วนะ ประมาณ ศูนย์จุดหก เซน ไม่ถึงเซนนะเพื่อน แล้วก็อันนี้มันเป็นเคสแม่เหล็กใช่ป่ะ เราก็สามารถดึงเอาจอออกมาได้นะ อ่ะ นี่จะให้ดูนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็นี่เอาไปแขวนกับตัวแขวนจอก็ได้นะ ตรงนี้เป็นลำโพงนะครับ มีลำโพงคู่นะครับ อ่ะ มาดูพอร์ตการเชื่อมต่อกันหน่อยนะครับ นี่นะฮะ ปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ กดค้าง สอง วินาที จอจะเปิดนะครับ อืม แล้วก็อันนี้เป็นปุ่มที่ใช้ในการเลื่อนนะครับ ปรับแสง ปรับความสว่างเมนูอะไรต่างๆเนี่ย ใช้ได้สองอย่างนะ โยกซะ โยกขึ้นโยกลงนะครับ นี่ แล้วก็สามารถกดบุ๋มลงไปได้ด้วย อันนี้เป็นรูหูฟังนะครับ สามจุดห้า มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็การเชื่อมต่อมีมาให้ครบๆเลยนะครับ เอช ดี เนี่ยก็คือรู เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็ Type C สองอันนะครับ ก็สามารถทั้งจ่ายไฟนะครับ แล้วก็ เอาภาพออกได้เลยนะฮะ ใช้สาย ซี ทู ซี ที่แถมมานะคะ เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวนี้เวลาเสียบไปกับตัวเครื่องเกมหรืออุปกรณ์ที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะฮะ มันก็จะภาพออกอัตโนมัติเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานของ เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่ละ นี่ครับ จอพกพาจาก Good Job กล่องสวยมากนะครับ กล่องดูดีนะครับ นี่นะฮะ เป็นจอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วรองรับ เอช ดี อาร์ นะครับ อืม นี่นะฮะ ในกล่องนะฮะ เราก็จะได้คู่มือมานะครับ แล้วก็ตัว จอนะครับ ตัวนี้มาพร้อมเคสแม่เหล็กนะครับ เป็นเคสแม่เหล็กอย่างดีเลยนะครับ นะครับ นี่เป็นเคสแม่เหล็กนะครับ อ่า มาดูอุปกรณ์ คือมาให้ครบๆ พร้อมใช้เลย ตัวนี้คือแบบไฮไลท์เลยครับ สาย Type C to C นะครับ ตัวนี้ไม่เหมือนสายชาร์จธรรมดานะครับ เพราะว่า เวลาเราไปต่อกับจอกับมือถือแล้วนะครับ มันไปทั้งภาพทั้งเสียงแล้วก็ถ้าเราต่อแหล่งจ่ายไฟนะครับ มันชาร์จมือถือให้เราด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้นะฮะครบๆเลย เอช ดี เอ็ม ไอ mini เอช ดี เอ็ม ไอ to เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เอาไว้ต่อกับพวกเครื่องเกมหรืออุปกรณ์ที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ อะแดปเตอร์เขาก็ให้มานะครับ ตัวนี้เป็น Quick Charge สาม นะครับ นี่นะฮะ ตัวจอพกพาเนี่ยเขาจะมีแบตในตัวนะครับ นี่แล้วที่ความเจ๋งของมันนะครับ ก็คือถ้าเราอยู่ที่บ้านนะครับ หรืออยู่ใกล้ปลั๊กไฟเราก็ใช้อะแดปเตอร์นะฮะที่เขาแถมมาให้นะฮะก็เสียบไปเสียบเข้า Type C ไปนะครับก็จ่ายไฟแล้วก็ใช้ได้เลย แต่ว่าถ้าลืมเอาอะแดปเตอร์ไปหรือว่าอยู่นอกบ้านล่ะ นี่เพื่อนๆ มันรับไฟจาก power bank ก็ได้ power bank อะไรก็ได้ ขอแค่ สิบห้า วัตต์ขึ้นไปนะ ก็เสียบไปจ่ายไฟนะฮะใช้ได้เลย แต่ว่าถ้าลืมทั้งสองอย่างเลยไปอยู่นอกบ้านอะแดปเตอร์ก็ไม่ได้เอามา power bank ก็ลืม มือถืออย่างเดียวเพื่อนๆมือถือ นี่เอาไอ้สาย Type C ของเขาเนี่ยที่แถมมาเนี่ยนะครับ ก็เสียบเข้าไปนะครับ มันจะจ่ายทั้งภาพแล้วก็จ่ายไฟเลี้ยงตัวจอพกพาเลยโคตรเจ๋ง หลายคนดูอยู่ตอนนี้อาจจะคิดว่าโม้นี่สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นยังไม่ได้ต่อนะครับ ไม่มีไฟต่อนะฮะ นี่แบนๆอย่างนี้เลย มานี่ Type C นะฮะ ก็ต่อกับมือถือปกตินะฮะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็เสียบครับ เสียบรูไหนของ Type C ของจอก็ได้ เห็นป่ะ มือถือติดนี่ แล้วมาดูที่ตัวจอเห็นไหม ไฟสีน้ำเงินขึ้นเรียบร้อย กดค้างครับ นี่ยังไม่ทันกดอะไรเลย จอติดเรียบร้อยแล้วครับโม้ตรงไหนทำได้จริงๆ อ่ะ แล้วเนี่ย มือถือนะ ถ้าเป็นรุ่นที่รองรับอย่างอันนี้ เอส ยี่สิบสาม Ultra ใช่ป่ะ กดมานี่ จึกนะฮะ ใช้เป็น touchpad คุณพระ นี่เหมือนคอมพิวเตอร์เลยนะเนี่ย อื้อหือ เอาไปนำเสนองานลูกคงลูกค้านะฮะ ขายของขายงานง่ายสบายนะฮะ แล้วก็ถ้าจะออกจากตัวนี้นะฮะ ก็นี่มันคล้ายๆคอมนะ เราก็กดออกจากเด็กมานะครับ นี่แค่นี้เป็นหน้าจอละ ทุกอย่างที่โชว์บนหน้าจอมือถือก็ไปโผล่บนจอพกพาง่ายสุดๆ แต่วิธีการต่อไฟจากมือถือไปเลี้ยงที่ตัวจอแบบนี้ แนะนำว่าเอาไว้ใช้แก้ขัดดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะกินแบตมือถือเรา แล้วก็เราจะไม่สามารถปรับพวกความสว่างที่ตัวจอเนี่ยได้แบบเต็มที่มาก ถ้าแบบต้องการแบบสีสันจัดจ้านสว่างสุดๆ ผมแนะนำว่าต่อไฟนอกนะครับ แล้วจอเนี่ยฉลาดมาก นี่ผมต่อไฟนอกนะ พอต่อไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาจะตัดวงจรเองนะครับ เห็นไหมมาชาร์จแบตมือถือให้เราด้วย เจ๋งสุดๆนะฮะ แบตของเรามือถือก็ไม่ลดนะครับ นี่นะฮะ จอเขาทำการปรับแต่งอะไรให้เรียบร้อยเลย สุดท้ายก็จอติดนะฮะ ไม่ต้องกดอะไรที่มือถือเลย แอปก็ไม่ต้องลงนะครับ สะดวกสุดๆ อ่ะมาสอนใช้กันหน่อยนะฮะ ง่ายสุดๆนะครับ อ่ะนี่เดี๋ยวผมเปิดหนัง เอช ดี อาร์ ให้ดูนะฮะ จอตัวนี้เขารองรับ เอช ดี อาร์ ด้วยนะครับ นี่ครับ ผมจะลองเปิดวิดีโอ เอช ดี อาร์ ให้ดูนะครับ นี่นะฮะ เอช ดี อาร์ นะครับ เห็นไหมฮะ นี่ฮะ แล้วดูความสีสันเขานะครับ เพื่อนๆ แล้วถ้าเพื่อนๆคิดว่า เอช ดี อาร์ ตัวนี้สีมันยังจืดไป เราสามารถปรับเพิ่มได้นะ ก่อนจะไปปรับ เอช ดี อาร์ กัน ไอเสียงที่ได้ยินเนี่ย เป็นเสียงจากลำโพงของตัวจอพกพานะครับ เขามีเสียง มีลำโพงในตัวนะฮะ นี่ เรากดที่ตัวจอนะครับ มีเมนูขึ้นมานะฮะ เราก็เลื่อนเลื่อนไปครับ นี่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  เอช ดี อาร์ นะฮะ เห็นไหมฮะ ตอนนี้ผมได้ เอช ดี อาร์ เป็นออโต้นะฮะ เรากดไปหนึ่งทีนะครับ เพิ่มนะฮะ เปลี่ยนครับ นี่เห็นไหมฮะ สีมันแบบสุดยอดนะฮะ นี่ผมกดออกมาแล้ว เอช ดี อาร์ ของเราเห็นไหมสีแบบโคตรจัดอะ สีเยอะกว่าในมือถืออีกครับ อือหือเนี่ยฮะ ปรับได้สะใจมาก นี่ฮะ เห็นไหมฮะ เห็นชัดๆเลยนะครับ ว่าสีนี่จัดจ้านมากนะครับ หลังจากที่ปรับ เอช ดี อาร์ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วเสียงที่ยินตอนนี้ก็เป็นเสียงจากตัวลำโพงพกพาเองเลยนะครับ พอออกมาหน้าจอแล้วถ้าสีมันจัดไปนะฮะก็อาจจะแสบตา เพราะ เอช ดี อาร์ เนี่ยก็ออกแบบไว้สำหรับพวกเล่นเกมนะฮะ หรือว่าเอาไว้ดูหนังมากกว่านะฮะ แล้วก็สามารถมาปรับคืนนะฮะ อันนี้ก็สะดวกนะฮะ เห็นป่ะ พอผมปรับเป็นออโต้แล้วเนี่ยมันก็จะโอเคขึ้นนะฮะ อันนี้นะครับ ปุ่มต่างๆเนี่ยเราก็สามารถจะทำการควบคุมนะครับ เหมือนตัวจอปกติเลยนะครับ ไม่ว่าจะมาทำการเปลี่ยนปรับความสว่าง Contrast Aspect Ratio นะครับ ได้หมดเลยนะฮะ ก็ถือว่าใช้งานสะดวกง่ายมากๆครับ นี่ครับ แล้วเวลาเก็บนะฮะ ตัวนี้มันเป็นแม่เหล็กใช่ป่ะ แล้วก็วางไปเห็นไหมฮะ ติดเลยนะฮะ แล้วก็ปิดไปนี่ พกพาง่าย สะดวกมากเพื่อน น้ำหนักแค่หกร้อยกรัมอ่ะ มันเบากว่าโน้ตบุ๊กอ่ะ เนี่ย คือแบบพกใส่กระเป๋าไปได้อ่ะ เอาไปไหนก็แบบสะดวกมากครับเพื่อนๆ ใครสนใจจอพกพา Good Job นะครับ ผมทิ้งพิกัดไว้ที่ตะกร้าเหลืองหน้าคลิปนะครับ ช่วงนี้เห็นเขาจัด flash sale อยู่ด้วยนะครับ ท่านเพื่อนสนใจลองกดที่ตะกร้าเหลืองดูนะครับ ลดไปได้เยอะเลยนะครับ ก็จะคุ้มสุดๆนะฮะตัวนี้จากที่รีวิวมา ถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์สอบถามได้เลยครับ